ก็มี ข่าวการจับกุม จีนเทา ที่มีเครื่องส่ง SMS ปลอม ส่งข้อมูล SMS นี้ไปหลอกลวงว่าคุณมีโน่นนี่นั่น มียอดค้างตรงนี้นั่น มีพัสดุตกค้างโน่นนี่นั่น ซึ่งทำมาเป็นขบวนการ แล้วก็มาทำในประเทศไทยโดยมีคนไทยบางคนบางกลุ่มให้ความร่วมมือ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มจีนเหล่านี้ มาแสวงหาผลประโยชน์ มาหาหลอกลวงคนทั่วไป ไม่ใช่เฉพาะคนไทย คนประเทศอื่นก็มี คนจีนก็มี เพื่อนบ้านของเราก็มีที่โดนกลุ่มเหล่านี้หลอก คือเอาง่ายๆแหละ คนเหล่านี้เขาก็ต้องศึกษาข้อมูล ต่างๆมาแล้ว หรือบางทีอาจจะไปหาข้อมูลจาก ข้อมูลคนไทยอ่ะ จากเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งก็ไม่รู้ล่ะ เขาอาจจะไปหามาแบบนี้ ซึ่ง การหามาแบบนี้เขาก็ต้องจ่ายเงิน จ่ายเงินให้อยู่แล้วล่ะ ว่าง่ายๆก็คือซื้อข้อมูล พอได้ข้อมูลปั๊บ เอาละก็เริ่มลงมือปฏิบัติการแล้วส่ง SMS ส่งข้อความหลอกลวง ซึ่งก็แน่นอนว่ามันมีมูลค่าความเสียหายนี่เยอะ นะครับ มันมีมูลค่าความเสียหายนี่เยอะ ก็รู้ๆกันอยู่ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมี SMS เหล่านี้มาหลอกลวงอะ่ะ แต่ผมก็ ไม่ได้หลงกลนะ แต่ว่าเกือบแหละ แต่ว่าก็โชคดีหน่อย คือผมก็ติดตามข่าวสารต่างๆ ก็ทำให้รู้ว่า มันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาเยอะ ผมก็เลยไม่หลงกล ที่จะไปกดดูกดโน่นส่งโน่นนี่นั่น แต่คนที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับ อย่างผู้สูงอายุนี่ก็แน่นอนว่าก็เข้าใจได้ ก็อาจจะ มีหลงเชื่อแล้วก็สูญเงินไปเป็นจำนวนมาก มันมีมานานแล้วล่ะ แต่ทางการไทยก็พยายามจับกุมอยู่ พยายามตามตัวอยู่ อันนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ โอเคแหละ เจ้าหน้าที่บางคนบางกลุ่มบางหน่วยงานเขาก็พยายามเร่งที่จะดำเนินงานเต็มที่ แต่บางกลุ่ม บางสำนักงาน บางแห่งเขาก็อาจจะละหลวม เขาก็อาจจะเย็นชาสักหน่อย อันนี้พูดตรงๆนะ ไม่ได้อ้อมค้อมนะครับ ก็เป็นที่ทราบๆกันดีว่า ระบบมันเป็นยังไง คือกลุ่มจีนเหล่านี้นะคือมันหากินในจีนลำบาก เพราะว่าจีนเองเขาก็เคร่งครัด แล้วก็โทษของเขานี่มันหนัก หนักกว่าไทยเยอะเลย โทษที่จีนนะ พวกนี้ก็เลยย้ายฐานหลอกลวงนี่ย้ายฐานปฏิบัติการของพวกนี้ ไปตามประเทศต่างๆ ในแถบอาเซียน ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ถ้าอินโดนีเซียนี่คงจะทำไม่ได้นะ เพราะว่า อินโดนีเซียนี่เขาเคร่งครัดเรื่องนี้อยู่แล้ว และเขาก็พยายามที่จะกีดกัน คล้ายๆว่ากีดกันจีนอะ ก็เลยทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ทำงานลำบากในอินโดหรือมาเล แต่ที่ง่ายๆก็คือเขมร ลาว พม่านี่กลุ่มเหล่านี้เยอะ ประเทศไทยก็เยอะ เยอะไม่แพ้กลุ่มประเทศที่ผมกล่าวมา คือมันหากินง่ายอ่ะ มันหากินง่ายอ่ะ ยิ่งก็รู้ๆกันดีว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาอาจจะละหลวม เขาอาจจะไม่ดำเนินการอะไร มันก็เลยทำให้กลุ่มนี้ได้ใจ โอเคแหละ พอถูกจับมาติดคุกนิดหน่อยก็ส่งกลับ แล้วก็ย้อนกลับเข้ามาใหม่ มาตั้งใหม่ นี่คือปัญหาของจีนเทา ปัญหาที่มันสะสมมานานแล้ว มันเป็นดินพอกหางหมู มันแก้ไขยังไงก็แก้ไม่หมดหรอก ยิ่งมีเจ้าหน้าที่รัฐ ยิ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่นี่ไปคล้ายๆว่าแบบทำอะไรไม่ได้มาก เกรงจะกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นี่คือวลียอดฮิต มันก็เลยทำให้เกิดช่องโหว่ ทำให้มันมีกลุ่มเหล่านี้เกิดขึ้นมาจำนวนมาก กลุ่มจีนเทาเนี่ย แต่ก็ยังดีที่สามารถจับกุมได้ แต่ผมเชื่อว่าเงินไม่ได้คืนหรอก เงินที่สูญเสียไปอะไม่ได้คืนแน่นอนนะครับ ไม่ได้คืนแน่นอน อันนี้ก็ต้องทำใจละ คือมันต้องระวังด้วยกันเองล่ะ กับเรื่องแบบนี้ ใครช่วยอะไรเราไม่ได้หรอกตอนนี้ ก็มีแต่เราเท่านั้นที่ช่วยตัวเองได้นะครับ กับเรื่องกลุ่มจีนเทาเหล่านี้